อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราวันนี้จะมาทำโจทย์กันดีกว่า โจทย์เกี่ยวกับ Network นะครับ ก็ในใบงานนะครับ เขาบอกว่า ใบงานการทดลอง วี แลน ทั้งนะครับ วี ที พี and Port Security นะครับ จุดประสงค์เพื่อการใช้งานคำสั่ง วี แลน ทั้ง แล้วก็ วี ที พี แล้วก็ Port Security นะครับ เพื่อการบริหารจัดการ วี แลน โดยใช้ วี ที พี คำอธิบายขั้นตอนและวิธีการให้การศึกษาครั้งนี้นะครับ ใช้โปรแกรมจำลองที่ชื่อว่า Packet Tracer หก นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมจำลองการทำงานคอมพิวเตอร์ ระบบเครือข่าย การเชื่อมต่อเครือข่าย โดยให้นักศึกษาทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์และเครือข่ายต่างๆ แล้วทำการทดลองโจทย์ที่กำหนดไว้พร้อมตอบคำถาม หากทำเสร็จสามารถส่งใบงานได้นะครับ ตอนที่หนึ่งนะ คำสั่งสำหรับการจัดการ วี แลน อุปกรณ์ให้เชื่อมต่อแบบนี้นะครับ โดยใช้สวิตช์หนึ่งตัว แล้วก็ พี ซี สองตัว โอเค เดี๋ยวเรามาใช้สวิตช์นะครับ สวิตช์เป็นรุ่น สองหกศูนย์ สองเก้าหกศูนย์ ฮะ แล้วก็ พี ซี สองตัว พี ซี ตัวแรกนะ ให้เป็น พี ซี หนึ่ง พี ซี ตัวที่สอง เป็น พี ซี สอง โอเคนะฮะ แล้วก็เชื่อมต่อสายไปที่พอร์ตหนึ่งนะครับ มาที่ Fast Ether ศูนย์ อันนี้พอร์ตสอง โอเค แล้วก็สามารถ ping กันหาเจอไหม เดี๋ยวลอง ping ดูนะครับ ping เจอไหม ยังไม่รู้ ไอ พี เลยนะ อ๋อ ไอ พี เขากำหนดมา สิบ จุด เราก็เซต ไอ พี ก่อน สิบ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ทับยี่สิบสี่ อ่า ทับยี่สิบสี่ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ P P C P T อ๋อ P C เราใช้ตัวผิดหรือเปล่า ก็ตัวตัวถูกนะ ก็ตัว laptop P T โอเค อ่า นี่ P C P C P T ใช่ แต่หนึ่งเก้าสองตัวนี้เราจะเซตยังไงอะ Setting เหรอ อ๋อ นี่นี่นี่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ทับยี่สิบสี่นะ โอเค อ่ะ ได้ไหมอ่ะ อืม ความหมายของมันคืออะไร หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุด หนึ่งจุดนี้ศูนย์อย่างนี้ใช่หรือเปล่า อืม ให้มันโชว์ โชว์พอร์ตเหรอ Preference โชว์พอร์ต โชว์แล้ว อืม จุดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ พอร์ตยี่สิบ โอเค ตอนนี้ ping กันเจอไหม ถ้าจะ ping นะครับ ก็ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์จุดสองศูนย์ เอาไหมผิดผิดหรือเป็นวรรคนะ โอเค ping เจอนะครับ ping เจอ แล้วก็ ทำการสร้าง วี แลน ที่สวิตช์จำนวน สอง วี แลน โดยให้ วี แลน ไอ ดี เป็น สิบ กับ ยี่สิบ ตามลำดับ โดยเข้าสู่ Enable Mode วี แลน โอเค เอ่อ เข้า enable เข้า enable mode นะ โดยใช้เป็น config terminal นะ แล้วตั้งเป็น interface วี แลน interface วี แลน สิบ แล้วก็ inter interface วี แลน สิบ แล้วก็ pass password ของ วี แลน ตั้งชื่อ วี แลน สิบ อ่า เดี๋ยวกันนะ interface วี แลน ขอดูใบงานที่แล้วหน่อยนะ เออ จำไม่ได้นะ การตั้งค่า interface วี แลน อ๋อ วี แลน เสร็จใช่ไหม แล้วก็ใส่ ไอ พี address ไอ พี address นะฮะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์ ไอ พี อะไรอะ สวิตช์ อ๋อ ใช้ วี แลน สิบ เลยเหรอ อืม โอเค ไม่เป็นไร เอาลบก่อน มันใช้เป็น วี แลน แบบนี้เลย เราพิมพ์ตามเขา เพราะ อ่า วี แลน สิบ แล้วก็ name เหรอ enter แล้วก็ name เป็น เอช อาร์ แล้วก็กด exit นะครับ อ่า จากนั้นเราจะตั้ง วี แลน ยี่สิบ โดยให้ name เป็น เอ่อ sale แล้วก็ n end ไปนะครับ แล้วก็ show วี แลน b r I e f นะ อ่า show brief นะ show วี แลน brief ก็จะมีในส่วนของ sale เอช อาร์ นะครับ active อยู่ที่ วี แลน สิบ กับ ยี่สิบ แสดง วี แลน ตรวจสอบ วี แลน โอเค มีอยู่นะครับ แล้วก็กำหนดพอร์ตให้เป็นสมาชิกของ วี แลน โดยที่ออกไปที่หน้า config แล้ว exit ไปก่อนนะครับ enable แล้วก็ไปที่ config terminal นะครับ แล้วก็ใช้เป็น switch port switch เออเอาใหม่เอาใหม่นะฮะ เป็น interface ก่อน interface F A ศูนย์ทับหนึ่ง โดยใช้เป็น switch port mode access A S A C C E access V LAN ศูนย์เออ V LAN สิบนะ เป็นสมาชิกของตัวนี้ แล้วเรากด exit เข้าไปออกไป แล้วก็ใช้เป็น interface เพราะว่ามี สอง ตัวใช่ไหม interface เอ่อ F A ศูนย์ทับสองฮะ แล้วก็ switch port นะครับ เป็นโหมด access โหมด A C access นะฮะ switch mode access เป็น V L A N ยี่สิบ อ่า ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ V LAN สิบ ไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยว access แล้วก็ S W S V L A N ยี่สิบ เอ๊ะไม่เจอ อ๋อ อืม port F ศูนย์สอง switch F ศูนย์สอง อ๋อ exit อย่างเนี้ย exit แล้วก็ F ศูนย์สอง สิบ exit F ศูนย์สอง access อืม อยู่ในโหมดอ๋อต้องอยู่ในโหมด config ดิ อืม config แล้วถึงจะ interface ได้นะฮะ inter interface F A ศูนย์ทับสอง ก็ switch port ไปที่ V LAN access อ่ะ Switch access access เอ้าอันบนก็ยังไม่ได้อันน่ะ switch A C C E S S V L A N สองศูนย์ โอเค แล้วก็สองศูนย์แล้วก็ สิบด้วย โอเค จากนั้น สามารถปิงกันหาได้หรือไม่อะไรเนี่ย โดย default port อยู่ใน วี แลน หนึ่ง สมมติถ้าปิงอ่ะ ping หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์จุด จุดอะไร จุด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 สิบอ่ะจุดยี่สิบ ไม่เจอละ ตอนนี้เหมือนจะปิงกันไม่เจอโอเค ปิงไม่เจอ เพิ่ม พี ซี มาหนึ่งตัวพร้อมกำหนด ไอ พี เพิ่ม พี ซี มาอีกตัวหนึ่ง โดยกำหนด ไอ พี เป็น สามสิบ ปิงยังไม่เจอเลย หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบจุดสามสิบใช่ไหม ต่อกับพอร์ตไหนก็ได้ กำหนดให้พอร์ตนั้นเป็นสมาชิกของ วี แลน สิบ กำหนดให้ตัวนี้เป็นสมาชิกของ วี แลน สิบ เอ่อ exit แล้วก็กำหนดสมาชิกตัวนี้ก็คือ interface interface ศูนย์สามนะ แล้วก็ switch access mode นะ switch access mode นะ แล้วก็กำหนด access mode เป็น วี แลน สิบ โอเค exit ออกไป exit ออกไป exit ออกไป โอเค แล้ว enable เราดูซิว่า เอ่อ show ไอ พี เอ ดี มีไหม ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวลองปิงเลยว่าปิงเจอไหม หนึ่งเก้าสอง ปิง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์จุดสามศูนย์ ปิงยังไม่เจอนะ อ้อ ปิงไปหาหนึ่งได้หรือไม่ เพราะ ปิงไปหาหนึ่งก็ยังไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่ ข้างบนเราทำอะไรมา ของสิบเลยเหมือนยังทำผิดอยู่นะเนี่ย เอาใหม่ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะ เราจะเข้าไปที่ config ใหม่ แล้วก็ interface เอฟ เอ หนึ่ง ใหม่ port ไอ้นี่ใหม่เลย ทำใหม่เลย อ่ะ โอเค config terminal นะ โดยที่เราจะเข้าไป interface อันนี้ก่อน แล้วเราก็ interface เสร็จปุ๊บ เราจะใช้เป็น switch switch port mode access นะ ใช่ไหม โจทย์เขาบอกว่า switch mode access เดี๋ยวเราเริ่มทำตั้งแต่ตรงนี้ เพราะเหมือนเริ่มทำใหม่ เหมือนเมื่อกี้เราทำไม่สมบูรณ์ด้วยนะ นี่ตรงนี้ ข้อสามเนี่ย กำหนดสมาชิก access mode แล้วเราก็ switch switch port access A A C C A C นะ access วี แลน สิบอ่ะ โอเค แล้วเราก็ exit ออก แล้วเราก็ interface interface F ศูนย์ทับสอง แล้วเราก็ switch mode switch port อ่ะ switch port as mode access เหมือนเดิม แล้วเราก็ ต้อง switch access วี แลน ไปที่ ยี่สิบ ตัว สอง ไปที่ ยี่สิบ แล้วเราจะลอง ping ใช่ไหมครับ ping ไปที่ตัว สอง ก็บอกว่า ping หากันได้ไหม ping หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์จุดสองศูนย์ ping ไม่เจอหรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันอยู่กันคนละ วี แลน โอเค โอเค ping ไม่เจอนะ แล้วก็เขาบอกว่าให้เพิ่ม พี ซี สาม ขึ้นมา แล้ว แล้วเซตให้มันอะอยู่ในโหมดของ วี แลน สิบ อันนี้ไม่ได้นะ เมื่อกี้ ยี่สิบ นะ ต่อไป พี ซี สาม เนี่ย เซตให้มันเป็น วี แลน สิบ โอเค แล้วก็จะเข้าไปที่ Interface นะ ต้องออกไปก่อน exit ต้องมีอยู่โหมด config แล้วก็ interface interface เอฟ เอ ศูนย์ทับสาม แล้วก็ใช้เป็น switch port mode access นะ แล้วก็ switch port access วี แลน